สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มันนี่ทองมีสามดาวสิพ่อพ่อแม่พี่น้องมาติดตามตัวเลขกับคุณตาเลี้ยงวัวกับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาผีมูนกับท่านผู้ชม มาบอกคุณตาเลี้ยงวัวหาแปดหาแปดงวดนี้มาอีกกับท่านผู้ชม มาหาคุณตาเลี้ยงวัวว่าน้ำนั้นท่วมบ้าน อยากได้ศาลอยากได้บ้านใหม่กับท่านผู้ชม แล้วก็บอกเลขคุณตาเลี้ยงวัวเนาะคะเนาะบอกเลขสองโตเม็ดเดียว ถ้าออกถ้าถือเลขตัวนี้ไปเฮ็ดศาลนี่แน่ค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขตัวใดก็ไปรับชมกับคุณตาเลี้ยงวัวพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทอมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับตาเลี้ยงวัวครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะตาเลี้ยงวัวสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับตา
ะ
สวัสดีคร
เลี้ยงวัวสวัสดีครับ
ับ สวัสดีครับ
ตามต่อให้รวยต่องวดครับ เอฟ ซี แม่นเนาะครับเนาะผีฮิมมูนนี่ครับ ห้าแปดแปดห้าเขาจ๊ะจ๊ะเลยครับ เอฟ ซี ก็ต้องตามต่อแบบด่วนครับมาเมื่อคืนนี่ว่าซั่นครับโอ้ยเพิ่นมาแนวไหนครับคุณตาเว้าสู่ฟังนะครับ
งวดนอนเมื่อคืนนี่เนาะ
ครับ
ตอนนั้นเลิกเมื่อขึ้นมา
ครับ
อ้ากูฝันตัวนี่ว่ะ
อืม
ฝันเห็นผีหิมม่วนนะ
ผีฮิมมูน
ได้นั่นละได้อยู่หิมม่วนเคยไปผูกหัวลามั่วบ้านล่าวันนะ
ครับ
มาแต่เพนรถนั่งเจ้าคออยู่กลางเมื่อคืนนี่เลย
ครับ
นั่งอยู่เลยว่าโอ้ยพ่อใหญ่เอ้ยน้ำฝนตกแห้งเมื่อคืนนี่ว่าสัน
ครับ
น้ำท่วมบ้านข่อยเบิดว่าซั่น
ครับ
ข่อยรู้บ่มีหม่องสิอยู่เราอ่ะ
ครับ
โอ้ยพ่อใหญ่ไปเฮ็ดเฮือนให้ข่อยแน่ว่าซั่นโตเลยว่าห้วยข่อยสิเฮ็ดเป็นบ่โตเลยว่าข่อยบ่แม่นสร้างเลยว่ะเออเฮ็ดพ่อให้ข่อยได้อยู่นี่หรอกน้ำมันท่วมเบิดฝนตกแห้งหลายว่าซั่นแต่ว่าบ้านพ่อใหญ่นี่ฝนบ่ตกเลย
โอ้ฝนบ่ตก
บ่แต่เราว่าฝนตกบ้านเรา
ครับ
น้ำท่วมเฮือนข่อยเบิดแล้วว่ะ
ครับช่วงฝนตกแห้งๆพายุเข้าว่าหั่นเนาะ
คือสิแม่นคือ
ครับ
ตกไว้นี่แหละตกมื้อนี้มื้อวานนี่ที่ซ่อมเบิ่งแต่ว่าบ้านพ่อใหญ่บ่ตก
ครับ
พ่อใหญ่ว่าซั่นแต่แม่นข่อยลำบากว่าซั่นฝนตกมาไปเฮ็ดบ้านให้ข่อยแหน่เด้อว่าซั่นข่อยสิให้โชคให้ลาภเจ้าข่อยสิให้เลขเจ้าอีกแล้วว่า
โอ้ครับ
โอ้ยโตก็ดีใจบักใหญ่ตัวไหนเด้อสองเจ็ดว่าซั่น
ครับ
ถืออีหลีได้พ่อใหญ่ว่าซั่นเอาเลยเจ้าว่าซั่น
โอ้
อืมนี่นี่นี่เป็นโอกาสดีเจ้าได้โชคของเจ้าว่าซั่นแล้วคันถือแล้วไปเฮ็ดบ้านเฮ็ดเรือนให้ข่อยแหน่แล้วว่าเฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดสำไรสำนึงก็เอาหรอกเพราะข่อยได้อยู่แล้วว่า
อืมครับ
ว่าโตก็เลยรับปากว่าเออถ้าว่าซั่นคันมันมันถึงข่อยสิไปเฮ็ดให้เจ้าเด้องามบ่งามข่อยก็สิเฮ็ดให้เจ้าพอได้อยู่โตเลยว่า
ครับ อืมครับ
เออแล้วว่า ถ้าจังซั่นตกลงกันจังซี่ละตัวเรียกว่าซั่นถ้าถือได้ถ้าบ่ถือข่อยบ่ไปเฮ็ดให้เจ้าได้ตัวว่า
ครับ ครับ โอ้
เออแล้วว่าถือแน่นอนแล้วว่า
ครับ
แล้วว่าจังซี่
อืมผู้เดียวกันเนาะกับที่มาบอกห้าแปดงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ
แม่นผู้เดียวกันผีหิมมูนนั่นล่ะ
อืมครับครับครับ
ผู้เอางัวไปลามน่ะนะไปลามไก่ๆบ้านเล่าผ
ครับ อื
ู้เดียวนี่ล่ะ
ม ครับ
มีผีตัวเดียว
ผี ผีหิมมูลเนี่ยเพิ่นก็วนเวียนมาบอกแต่เลขแต่หวยเนาะแม่นครับ เอฟ ซี นี่งวดที่ผ่านมาวันที่สิบหกกันยาที่ผ่านมาว่าหั่นครับเพิ่นบอกสองตัวสามตัวเพิ่นให้ตัวใดครับตาเลี้ยงงัว
เพิ่นให้สองเจ็ดได้ชุดนี้
โอ้เพิ่นให้สองเจ็ด
ให้สองเจ็ด
ให้สองเจ็ดอย่างเดียวเอาแอดมินเฮาจด
แม่นสองเจ็ดอย่างนี้
ครับเพิ่นอยากได้ก็สิเป็นศาลเป็นหยังเนาะครับเนาะ
เพิ่นว่าน้ำท่วมเฮือนเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่มีหม่องสิอยู่
ครับ
สิเป็นศาล
เออสิเป็นศาล
บ่ยากดอกครับคันแม่นถูกเนาะครับ
บ่ยาก
สังกะสีแผ่นเดียวสองแผ่นก็พอตั่ว
เลยละ พอแล้วเว้ย
ครับ
ครับเอาสังกะสีจักแผ่นแผ่นสองแผ่นนี่เนาะ
เออ เออแม่แผ่นสองแผ่นนี่ล่ะ
แล้วก็เครื่องเส้น
เฮ็ดพอได้อยู่แล้วว่า
แล้วก็เครื่องเส้นเนาะครับ
จังซั่นเฮาก็สิเอาน้ำส้มน้ำหวานหัวหมูหัวหยังนี่ตัว
โอ้ครับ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 
ครับ
ว่าจังซี่แต่เพิ่นว่าบ่อยากหยังได้เพิ่นก็บ่ได้เว้าเพิ่นมีแต่ว่าอยากได้เฮือน
อืม โอ้ครับ
น้ำท่วมเฮือนเพิ่นเพิ่นว่า
อื ม
คันมันเฮ็ดเฮาก็สิย้ายขึ้นมาหิมฝั่งสูงๆได้ว่านี่
โอ้สิย้ายออกใหม่บ่ครับ
ย้ายแล้วเพราะว่าตอนนั้นมันท่วมเด้
น้ำท่วมเนาะน้ำ
เพิ่นว่ามันน้ำท่วมเพิ่นว่า
ใกล้มูลเนาะครับเนาะ
มันอยู่หิมฝั่งโน่น
โอ้ยครับ
ฝั่งกับฝั่งดุบๆก็เคยเห็นอยู่ไปลามงัวน่ะนะ
ครับ โอ้ครับ
มันอยู่ที่โด่งๆบัดเทื่อนี่คันมันถึงเลขสองเจ็ดนี่เฮาก็ฮือขึ้นมาแล้วว่า
หยับขึ้นมาเทิงกว่าเก่าเนาะครับเนาะ
ยับยับขึ้นมาเทิงพี่
อืม
คันบ่ถูกก็บ่ได้เฮ็ดแหล้วเนาะ
บ่เฮ็ดคันบ่ถือบ่เฮ็ด
เอาลองเบิ่งเพิ่นเป็นแนวทางเพิ่นก็แม่นอยู่
ครับ
บ่เฮ็ดคันบ่ถือคันเฮ็ดก็สิเฮ็ดเปล่าซื่อๆบ่เฮ็ดแล้วเนาะ
ครับ
คันถือจังสิไปเฮ็ด
ครับ
เลี้ยงพร้อมนะ
ครับ
เออพวงมาลมมาไล่ไปพร้อม
พวงมาลัยเราให้ไกลโตครับผม
เออ
เอฟ ซี
ก็เท่านี้ล่ะความฝันของพ่อใหญ่ก็หลายโอ้แม่ใหญ่นี่มาบอกเลขอีกตัวนี่ตัวเดียวว่า
ตัวเลขสวยงามครับ อืม เจ้าปู่มาบ่ครับเจ้าปู่
บ่ มิตรจีดีเจ้าปู่บ่มาไก่มาทัดเลยจักเราไปอยู่ไสแล้วเจ้าปู่ก็หลายบ่เห็นร่องรอยเลย
อืม ครับเอาแคปหน้าจอไว้ครับเอฟซี
ฝันเห็นแต่แม่ใหญ่หิมมูนนี่ติมาป่วนเปลี่ยนวนเวียนอยู่นี่ให้โชคเอ๊ะเพิ่น
อืมฝันเมื่อคืนนี่
ครับครับเลาให้โชคแม่นตั่ว
แนวให้โชค
เพิ่นมาอยู่ใต้ตารางบ้านนี่บ่ครับ
อยู่เรือนบ้านเด้
โอ้อยู่เรือนหน้าบ้าน
แม่น
มาเดินหน้าบ้าน
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่สามร้อยสิบสอง
สามร้อยสิบสอง
เออสามร้อย
สาม
สามร้อยสิบสอง
สามหนึ่งสอง
สาม สอง
ครับ อ้าวประทาย เอฟ ซี ถามหาบ้านเลขที่เนาะ
สองเจ็ดเราว่าเราบอก
ครับ
สองเจ็ดอืม
เราบอกสองเจ็ด
ให้สองโตเลย
ขั้นถือแล้วก็ไปเฮ็ดเฮือนให้ข่อยนี่เด้อพ่อใหญ่เราว่า
ครับ
ครับ
ก็รับปากเล่านะ
ครับ
ขั้นถือแล้วข่อยจังสิเฮ็ดตัว
ครับ
ถือเราว่าจังซี่
อ่าเรา
เออ
มั่นใจเนาะครับเนาะ
เออมั่นใจเฮาก็มั่นใจนำเพิ่นนี่แหละ
ครับ
ครับ ครับเดี๋ยวจังได้จังสิติดตามตาเลี้ยงงัวไปฝาก เอฟ ซี อีกครับ เพราะว่าเป็นผู้ที่ฝันแม่นครับ เอฟ ซี เข้ามาหลายงวดครับ เอฟ ซี ช่วงหนึงน่ะห่างหายครับบ่ค่อยฝันครับมามื้อนี้ฝันต่องวดเลยครับให้รวยต่องวดต่อวีคครับประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอบคุณครับตาเลี้ยงวัวครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะตาเลี้ยงวัวขอบคุณ
ขอบคุณครับตาเลี้ยง
สวัสดีครับ
ค่
วัวขอบคุณ
สวัส
ะ
ครับ
ดีครับ
ครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณตาเลี้ยงวัวกับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาผีมูลมาบอกเขาหาแปดกับท่านผู้ชมงวดนี้มาอีกค่ะท่านผู้ชมผีมูลมาอีก อยากได้สารกับท่านผู้ชม อยากได้สารแล้วมาบอกเลขสองเจ็ดสองเจ็ดประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกแปดขอให้มีโชคมีลาภกับคุณตาเลี้ยงวัวค่ะก็อย่าเพิ่งฝากไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ รับชมเมืองของดีพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่หลอด เกจิดังแดนอีสานจังหวัดสุรินทร์ได้มีของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ค่ะ เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าย่างผ่านบ่เข้าร้าน เอาตัวนี้ไปใส่จะได้มีโชคมีลาภค่ะ ซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่จั่งได้ถืกไปรับชมเมืองของดีกับน้องเบิร์ดอยู่ข้างในค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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 
อ่า
อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มาไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ ขอขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ